มาดูสวนพริกครับ เศรษฐกิจพอเพียง ฮะ <laughs> หาถุง <laughs>
นั่นเนี่ยถุงเรียบอยู่ตรงนั้น มีไหมมะเขือมีมะเขือก็เอาไปเด้อ
มีลูกเดียว <laughs>
เขามาเก็บกัน
ยังไม่ได้ดู
เก็บเอาพริกนะ
พริกแกเก็บไปให้เยอะอยู่
เนี่ย เขาเก็บไปแล้ววะ
เก็บไอ้ที่จะไปตำไอ้อะไรนะตำถั่ว
อ๋อ ไม่ว่า
นี่ได้อยู่นี่
ก็แม่บ้านผมเก็บไปอยู่
พอได้ตำ ไหน
เอาออกมาสวนแล้ววันนี้
อ๋อจ้ะ พอดีได้ 4-5 ลูกพอได้ตำ <laughs>
เขามาเก็บมา2 วันแล้ว
ครับผม มะเขือก็มีนะครับ อันนี้ฝรั่งกำลังออกลูกห่ออยู่
หลังกำลังพอหลังกำลังพอ
นี่พันธุ์อะไรครับ
กินอยู่ครับ
กิมจูเนาะ แต่ผมก็สั่งมา50 ต้นอยู่ว่าจะมาปลูกไว้เนี่ย พอได้ ไปกิน <laughs> ครับผม
ไม่ ผมสั่งเขาอีก40เนี่ยผมเยอะ
ต้น
พอ
ได้มาต้นเท่าไหร่
25 บาท
25ถึงประมาณ กี่เซน
เขาตัดผึ่งจะช่ำนะ
อ๋อของผมมันแต่ มันเป็นข้าวตอนอ่ะ15 บาท15 บาทมันก็ยาวแล้วนะยาว
อันนี้ผม35 บาทเด้
แต่มันต้นใหญ่แล้วใช่ไหมลึก
ไปซื้อไอ้ร้านเขียนน่ะ สั่งเขาได้
อันนี้สั่งเขา50 ต้นต้นละ15
เดี๋ยวไหนเดี๋ยว
ก็สั่งแฟนเขาสั่งอยู่ในเฟซอ่ะวันที่ 1เขาถึงจะส่งให้ครับ
โอ้ยอันนี้ผมก็ซื้อในเฟซด้วยกันแหละเนี่ย
มัน
เอานะ
คือมัน เขาเรียกอะไรเขาตอนเสร็จแล้ว เราก็มาลงได้เลย
นี่ผมปลูกวันที่1 มกรา
ครับ ผมว่าจะเอาไอ้นั่นน่ะหมากเตี้ยมาปลูก เดี๋ยวนี้หมากเตี้ยกิโล30-40
มา
บาทเลย
มาเดียวนี่
ใช่ หมากเตี้ยปลูกจะ
ไอ้โหลดมันมาไหมโหลด
วันนี้ยังไม่ให้ออกมา
เนี่ย
ห่างระยะห่างกัน
ไอ้มันมานั่นพริกอีก
<laughs> ทำไมไม่เห็นเก็บไปขาย
ผมไม่ได้เก็บขายผมเก็บซุกไปตากแดด
อ๋อ
ผมได้ตากแดดไปขายกิโลละ100
โอ้ให้โรดมาเก็บไปให้ใช่ไหม
แล้วเจ๊หายมาเก็บไปกิน
อ๋อ
มันนั่นมันชอบกินพริกดิบ
เดี๋ยวจะโทรบอกมัน
ครับไปเก็บเอาพริก
ช่วงนี้ ไม่ให้มันออกมาใกล้
นั่นเอง ผมเพียง
<laughs> ต่างคนต่าง <laughs> ต่างอยู่ไปก่อน
คนตังอยู่ไป
มีแต่ตากล้องเดี๋ยวมาเล่นด้วย <laughs> นั่งห่างๆกันไว้
ครับ
<laughs> ครับผม พริกก็เยอะแยะเลยครับ ฝรั่งก็เยอะแยะเลย